ตรงบ่ ยันลงมือแห้งเลย
ไม่ไม่ได้อ่ะ
เฮ็ดไหมเฮ็ด
ต้องเรียนมาอีกนะ
ยกว่าวไหม เฮ็ดลงค่อยๆยกว่าวน่ะกำว่าวซะก่อน ตาแห้งๆกว่านี้ เอาไหมเอาไหมยกว่าวไหม กำว่าวขึ้น แล้วก็ค่อยยันลงไป ค่อยๆ ค่อยๆปล่อยลงวะ
ยันมาลง
เฮ็ดแบบว่าไอ้บอกอะ
อ่ะมันไปเจ๊
เอาลองเฮ็ดไหมยกว่าว แล้วก็ค่อยยันลงไป ค่อย
มันค่ะ
ๆค่อยๆยังวะ เอากำว่าวค่อยๆถีบลงไป บ่ทันกำอยู่มันก็แน่นเห็นบ่นั่น
ต้องกำอะไรเนี่ย
กำก็นั่น กำเข้าไปอีก นั่นละบ่ต้อง นั่นละเฮ็ดค่อยๆยังวะแล้วก็แห้งๆว่าเทื่อที่สองแห้งๆ
ปล่อยว่าบ่
เออ
นั่งบ่พ่อเด้อ
กำว่าวเออค่อยๆลงอันนี้เทื่อแรกค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ มันบ่ได้ดอกละแห้งบ่นั่นเอายันแห้งๆบัดปล่อยว่าวแห้งๆนั่นใกล้แล้วใกล้แล้วอีบ่ได้เมื่อได้ซั่น ยกว่าวขึ้น ค่อยๆยันลง เออ เบิ่งตาแมวมันตรงบ่น เอายันแห้งๆบัดหมดแห้งเลยสิมีในชีวิต โอ้ ทำได้ไงวะเนี่ยมันสิล่มแน่ล่ะ
เอาเอาไก่ได้ดิ